วันนี้เรามาทำเมนูจากเห็ดที่เราปลูกไว้เองกันดีกว่า บอกเลยว่าน้องๆออกดอกได้ฉ่ำมากเลยทุกคน คือแบบเห็นแล้วอดใจไม่ไหวต้องเอาไปทำเมนูอะไรที่เกี่ยวกับเห็ดแล้วแหละ เก็บเสร็จแล้วรดน้ำอีกสักหน่อยแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากนำเห็ดที่ได้มาล้างทำความสะอาดก่อนนะทุกคน แล้วก็ตัดก้านแข็งๆมันออกนะ จากนั้นเราก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะทุกคน แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อความชัวร์ แล้วเราก็นำเห็ดมาหั่นครึ่งนะทุกคนเป็นแนวยาวเพื่อที่จะแบบว่าได้ชิ้นที่พอดีคำนะ เผื่อมีเด็กๆมาขอกินด้วย หั่นเสร็จแล้วพักไว้ก่อน แล้วเราก็มาเตรียมแป้งที่จะนำมาคลุกเห็ดกัน เริ่มจากใส่ไข่ 1-2 ฟอง ตามด้วยแป้งทอดกรอบ น้ำเปล่า แล้วก็คนๆๆให้เข้ากันนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะเติมเกลือเข้าไปนิดหน่อยนะ แล้วก็พริกไทยนิดนึง แต่ถ้าไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะทุกคน แล้วก็ตามด้วยงา แล้วก็คนให้เข้ากันอีกสักครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ใส่น้องเห็ดลงไปโคเลโคเลได้เลยจ้า แล้วก็ค่อยๆคลุกน้องเบาๆหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวน้องช้ำ เติมงานิดหน่อยเพื่อความสวยงาม น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่น้องเห็ดลงไปแหวกว่ายในน้ำมันได้เลยจ้า ทอดน้องกลับไปกลับมาให้น้องสีสวยๆสักหน่อย เมื่อสีออกสวยๆเหลืองๆทองอร่ามแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลย เสร็จแล้วก็เทใส่จานที่เตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยน้ำบ๊วยกับมายองเนสนะ หรือใครจะกินกับซอสมะเขือเทศซอสพริกอะไรก็ได้นะทุกคน แต่เราชอบมายองเนส บอกเลยว่ามันอร่อยมาก ยิ่งกับน้ำจิ้มบ๊วยนี่นะ โอ้โห เข้ากันสุดๆไปเลย ใครมีเมนูไหนแนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะ